สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกๆท่านครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการ kick active หรือว่าวิธีการเตะเปิดเตะปิดฝาท้ายนะครับผมโดยลูกค้านะครับผมก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเตะที่ไม่ตรงจุดนะครับตรงนี้เราได้ทำสัญลักษณ์นะครับเอาไว้ให้คุณลูกค้าสังเกตเห็นได้อย่างเรียบร้อยนะครับคืออยู่ระหว่างตัว C กับตัว R นะครับลากตรงลงมานะครับจนถึงกันชนทางด้านล่างนะครับแล้วทำการเตะนะครับตรงนั้นจะเป็นบริเวณที่แม่นยำที่สุดนะครับผมของเซ็นเซอร์ในการรับคำสั่งเรื่องของการเตะเปิดเตะปิดฝาท้ายนะฮะซึ่งในจุดตำแหน่งตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์จะอยู่บริเวณนั้นพอดีเลยนะครับระหว่างตัว C กับตัว R นะครับ ลองลากลงมานะครับจนถึงกันชนทางด้านล่างนะครับแล้วลองเตะดูนะครับผม ซึ่งใน Corolla Cross นะฮะสามารถเตะเปิดเตะปิดได้นะครับผมทั้งในกรณีที่รถ รถล็อกนะครับรวมถึงนะฮะรถที่ไม่ได้ทำการล็อกก็สามารถเตะให้เปิดได้แต่นะครับแต่กุญแจจะต้องอยู่กับผู้เตะหรือว่าผู้สั่งการฝาท้ายนั่นเอง ถ้ากุญแจอยู่ถ้ากุญแจนะครับผมอยู่ในรถนะฮะ แล้วรถไม่ได้ล็อกเนี่ยลูกค้าลงมาแล้วจะไปเตะฝาท้ายให้เปิดตรงนี้แล้วเซ็นเซอร์จะไม่ได้รับสัญญาณใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ไม่สามารถทำให้ฝาท้ายเนี่ยเปิดขึ้นมาได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับผมที่กุญแจอยู่กับลูกค้าเนี่ยแล้วลูกค้าเดินไปเตะนะครับผมตรงตำแหน่งที่ผมได้แจ้งไปนะครับผมที่มีความแม่นยำมากที่สุดตรงนั้นนะฮะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมานะครับผมเช่นเดียวกันกับในกรณีที่รถล็อกนะครับผมเมื่อไหร่ที่เราไปเตะฝาท้ายนะครับผมเพื่อสั่งการ kick active ให้ฝาท้ายเนี่ยเปิดขึ้นมา รถจะทำการปลดล็อกประตูด้วยนะครับผมไม่ใช่ปลดล็อกแต่ฝาท้ายคือทำการปลดล็อกประตูให้ทั้งหมดเลยนะครับผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแนะนำให้ลูกค้านะครับผมลองหัดลองทำดูนะครับเพื่อการใช้งานที่สูงสุดขอบคุณครับ